สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่ผมKRITXZEED นะครับ วันนี้จะพามาส่อง skill class 4นะครับ ของทางเซิร์ฟเกาหลีนั่นเอง คือจริงๆมันมาได้ประมาณทั้ง 4 เดือนตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วคือประมาณปลายธันวาปีที่แล้วนะครับ 4 เดือน น่าจะ 5 เดือนได้แล้ว นะครับ ก็อันนี้ให้มาดูทางหน้าเว็บของเกาหลีแล้วกันที่เขาอัปเดตไปเมื่อ 27 ธันวาปีที่แล้วนะฮะ ก็คือจะบอกว่ามันเป็น skill class 4ก็ว่าได้นะครับ ก็คือนี่จะเริ่มตั้งแต่ 160 ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวก buff passive นะครับ ที่ผมพอลอง translate ดูนะ มันก๊อปไม่ได้ด้วย เมื่อกี้ลองใช้ Google แบบ ถ่ายรูปแล้ว translate อันนี้น่าจะเกี่ยวกับพวก buff ป้องกัน ไอ้พวกนี้ไม่มั่นใจอาจจะเกี่ยวกับ ถ้าดูจากรูปน่าจะเป็นพวกโจมตีหรืออะไรเงี้ย นะครับ อาจจะเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าด้วยมั้งที่ผมลอง translate ดูนะ อันนี้ไม่มั่นใจ162 170เนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับลด เขาเรียกว่าอะไรลดความเสียหายประมาณนี้ นะครับ ก็ดูน่าจะมีเป็น passive ป้องกันแหละนะดูทรงแล้วจากรูป แล้วก็มาถึง skill หลักๆนะครับ ทุกอาชีพจะมีอย่างละ1 skill คือ skill เวล165นะครับผม อันนี้จะเป็นของตั้งแต่จอมยุทธนินจา นักพจน์นะครับ จอมพลัง มือปราบ แล้วก็นักรบ อันนี้จะเป็นของฝ่ายธรรมะ ส่วนอันนี้จะเป็นอาธรรม ที่ผมดู skill บางอันมันเหมือนแบบคนละขั้วเลยนะ อันนี้จะเป็นธรรมะ อันนี้อาธรรมนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของมือสังหารนะครับ หมอผี แล้วก็ เจนิสลี่นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปดูกันเลย อันนี้เป็น ใน YouTube นะครับ ก็ ไปเจอมาได้สักพักเขาลงไว้ประมาณสัก4 เดือน 5 เดือนที่แล้วนะครับผมขอบคุณDat Nguyen นะครับผม thank you for Dat Nguyen please I want to show everybody about Korea Ghost Online fourth job skill all job โอเค thank you ให้ Credit เขาไปก่อนนะครับ ก็เหมือนจริงๆเขาก็คืออัดมาจากคนที่โปรมาเหมือนกันก็คือใช้โกงนั่นแหละ ไอคนเนี้ยโกงใช้ skill ให้ดูนะครับ ก็ เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวขยายใหญ่แป๊บนึง นะครับผม ก็ขออนุญาตเขาด้วยแล้วกันนะ If you watch this video okay please manage it in platform เอ้ย ไม่ใช่นี้ อันนี้ ลดเสียง นี่ครับผมอันนี้เป็นของจอมยุทธนะครับ เป็นจอมยุทธ ธรรมะอันนี้เป็นนินจาธรรมะนะครับ ต่อไปจะเป็นอันนี้พรตธรรมะเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่สีฟ้านะเป็น สีแดงๆอันนี้เป็นของจอมพลังนะครับผม จอมพลังธรรมะ นี่ ต่อไปจะเป็น ของ มือปราบ โหยเป็นอินซีเลยอะ โคตรเท่ มือปราบโคตรเท่แต่ดูต่อไปดู นักรบเย็ดเข้สีสวยสัตว์ นะครับ เนี่ยนักรบต่อไปจะเป็นของฝ่ายอาธรรมแล้ว นะครับต่อไปเป็นนี่จอมยุทธอาธรรม ก็ไม่เท่าไหร่นะ ต่อไปอันนี้เป็นนินจาอาธรรม ก็ดูธรรมดา ต่อไปเป็นพจน์อาธรรมครับ เห็นไหมมันจะสลับขั้วกันเลย ก็กลายเป็นเหมือนอาธรรมจะมีแบบว่าน่าจะเป็น skill ติดน้ำแข็งบ้าง ส่วนนี้เป็นจอมพลังเหมือนระเบิดตุ่ม นะครับต่อไปก็เป็น มือปราบเอ้ยไม่ใช่ใช่เหลือมือปราบ เป็นเหมือนปล่อยเป็นคล้ายๆหงหรือว่าฟีนิกซ์อะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นนักรบ โอ้โหนักรบอธรรม หอกมิดจอเลยเฮีย สุดยอดต่อไปเป็นซาลาดินหรือว่ามือสังหาร นี่เป็นโซ่รอบตัว ต่อไปเป็นหมอผีครับ เป็นอุปกาบาตลงมาตุ้มแล้วก็ติดไฟด้วยผมว่าอาจจะโดนถึง2 damage โอ้อันนี้เจเนซารี่ เป็นฟีนิกซ์ โคตรเจ๋ง นะครับสุดยอดก็ ขอบคุณคนนี้แล้วกันนะครับผมที่ ได้อัดคลิปไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาแบบ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาใช้เหมือนกันนะก็ตามนี้เลยนะครับจะ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค speak in English for Justice Fencer yeah and next Justice Assassin แล้วJustice Mage and Justice Fighter จอมพลังFighter yeah it's very cool ต่อไป Archer Justice Archer look like a Phoenix yeah and Justice Spearman โอ้ Colorful ต่อไปเป็น Chaos Fencer มันดู normal normal อะ Chaos Assassin is a continue skill Chaos Blade Ice Look like ice yeah and Chaos Fighter is a explosion explode Archer Archer Chaos Archer Amazing กินกล่องแก้วมาก ปล่อยเป็นนกลงมาเลย ต่อไปจะเป็น Chaos Spearman โอ้โห So far so far so long and Saladin โอ้โซ่แส้กุญแจมือ คบคบรี character Mage อันนี้อะไรเมใจเมใจเมจิ Dark Mage and Janissary โอ้โห โคตร cool very cool โอเคครับผมก็ให้ดูคร่าวๆสำหรับ skill class 4นะครับ ก็ขอบคุณวันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ อันนี้คือมาอยากมารีวิวให้ทุกคนได้ดูบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันมีหรือว่าบางคนรู้ว่ามีแต่ว่ายังไม่เคยดูก็สามารถค้นหาได้นะครับ Korea Ghost Online for Job Skill all job อันนี้มาดูได้ อันนี้เหมือนเขาโปรให้ดูนะฮะ เพราะว่าจริงๆ คนจะเวลเยอะมันก็มีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ขอบคุณมาก ก็จะให้มาดู skill แล้วกันว่ามัน Amazing แค่ไหนนะครับผมสำหรับ skill class 4ก็ง่ายๆเลย ถ้าเป็น Passive ก็เริ่มตั้งแต่ 160 ขึ้นไปนะครับ 170น่าจะเป็นพวก Passive ป้องกัน แล้วก็ skill จริงๆ คือ 165 นะฮะ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่านะ เจนนิสซารี่ยังไม่เข้าเลย คืออาจจะถ้าอยากเห็นจริงๆ อาจจะมีลุ้นใน Soul Saver ออนไลน์หรือว่าเซิร์ฟนอก เพราะว่าเขาเจนิสเขามาแล้ว แต่เราไม่มียังเจนิสยังไม่เข้าเลยไง ผมว่าอนาคตไม่แน่เซิร์ฟไทยเจนิสซารี่อาจจะเข้า แต่คงนานอะ่ะ แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นคลาส4ก็นานกว่าเซิร์ฟนอกแน่นอน น่าจะประมาณนั้นนะครับ และช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนกลับมาเล่นกันเยอะมากนะฮะ กับเกม Ghost ก็รู้สึกดีใจ บางคนบอกว่าเฮ้ยบางคนเจอผมในเกมบ้างแล้วบอกว่าเฮ้ยดูคลิปผมแล้วก็เอ้ยกลับมาเล่นหรือบางคนเห็นทางทีมงานโปรโมทแล้วกลับมาเล่นนี่นี่ดีก็ดีรู้สึกดีแบบทุกคนจะได้กลับมาเล่นกันเห็นปะ M rate มันก็เลยแพงขึ้นอะไรเงี้ย อีกอย่างพวกโปรนี่โดนกันไปเยอะนะครับ รู้สึกตัวใหญ่ๆ บางคนก็โดนแล้วนะ นะหายจากเกมไปเลยนะครับ ก็ จะใช้อะไรก็ระวังกันนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เติมเงินเยอะๆนะครับผมถ้าคิดจะโปรแล้วไม่มั่นใจ และคุณไม่เก่งเกินที่จะโปร บางคนโปรแต่ว่าเขารู้หลักการว่าควรโปรยังไงแต่พอควรหรือว่ามี limit ตรงไหนอะทำให้ไม่โดนแบนอะไรเงี้ย หรือว่าไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรไประรานคนอื่นอะไรเงี้ยเรื่องโปรส่วนใหญ่ก็เห็นกันใช้บ่อยก็โปรย้ายของอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้นะครับ ก็ใช้ให้ถูกวิธีแล้วกันอย่าไปใช้เพื่อเป็นแบบว่า หากินมากอะไรเงี้ย ถ้าคนใช้เป็นก็ไม่โดนแบนหรอกครับแต่ถ้าคนใช้ไม่เป็นใช้แล้วมีคนเห็นหรือว่าใช้แล้วแบบเช่นเวล up ไวเกินอย่างเงี้ยเช้าเช่นเช้าเวล100เย็นมาถึง110 120อย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็มีสิทธิ์โดนไปได้เพราะมีคนโดนไปแล้วนะครับ ก็เล่นด้วยมือดีกว่านะฮะส่วนของ cash ที่แบบว่าหลายคนถามว่าเฮ้ย บางของ cash บางทีมันซื้อกันยังไงที่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้คือส่วนใหญ่จะเป็นพวกโปรมาขายนั่นแหละ ถามว่าซื้อเป็นไรไหมไม่เป็นไรหรอกนะเราก็ซื้อไปนะครับ แต่ก็ ดูดีแล้วกันมันเคยมีกรณีแบบรับของมือสองอะไรเงี้ย ตั้งแต่พวกเส้นวิญญาณที่เคยถาม GM ไปเมื่อชุดก่อนนู่น แต่ก็ไม่โดนครับพวกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าไปโปรใน map หรือเรื่องเลเวลอ่ะให้ดูดีๆแล้วกันนะฮะโอเควันนี้ ก็จบการรีวิว skill class 4นะครับเวล165นะครับผม Korea อันนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลี นะครับผมสักวันอยากจะไปเล่นเหมือนกันเซิร์ฟนี้ นะครับแต่ก็คงไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็แชร์ต่อกันไปให้เห็นภาพ skill สวยๆนะครับหรือว่าใครสนใจก็เข้าไปใน Facebook ของเอ้ยไม่ใช่ Facebook ดิ YouTube ของเขาได้นะครับผม Dat Nguyen นะครับผมคลิปนี้เขาดูมัน 4,600 คนนะฮะโอเควันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ